ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็เอาเด่นล่าง3โต มา1-2โต ก็เป็นสูตรใหม่ครับ เป็นสูตรใหม่ สิเดินต่อบ่ สูตรก็คือใส่3ตัวครั้งที่2ครับ ใส่3ตัวครั้งที่2เอามาเป็นสูตร ผมยกตัวอย่างมัน 1 2 3 4 5 6 7กับงวดวันที่1เดือน3 2568มันจะเดินต่อบอกัตามมึงครับ ก่อนไปเมืองสูตรครับ ฝากคำเตือนครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับขอบคุณครับ มาเมืองสูตรกันครับอันนี้ สูตรก็คือใส่110หน่วยครั้งที่2เลยครับ ใส่110หน่วย งวดแรก คือ9 2 3 9บวก2เป็น11เอา1 1บวก3ได้14ครับ เอา4 4เดินแต้มครับ5 6นี่ครับ9 2 3งวดถัดมาออกยังครับ2ตัวล่าง ออกที่61ครับ ก็เข้า6ครับ งวดต่อไปครับ3ตัวครั้งที่2ก็คือ559หาบวกหาเป็น10ครับเอา0 0บวก9ได้9ครับ9เดินแต้ม0เป็น1 งวดต่อมาสองตัวล่างมาที่ 21 ครับ นี่ครับ เด่น 901 ก็เข้าที่ 1 ครับ งวดต่อไปครับ สองตัวครั้งที่สอง เอ้ย สามตัวครั้งที่สอง ก็คือ 742 7 บวก 4 ได้ 11 ครับ เอา 1 1 บวก 2 เป็น 3 เอา 3 3 เดินแต้ม 4 5 งวดต่อมาออกยังครับ ออก 21 แล้ว งวดถัดมาออกที่ 51 ครับ นี่ครับ เด่น 3 4 5 ก็เข้าที่ 5 ครับ งวดต่อไปครับ สามตัวครั้งที่สองก็คือ 065 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 5 ได้ 11 ครับ เอา 1 1 เดินแต้ม 2 3 ออกอะไรเอ่ย งวดถัดมาออกที่ 23 ครับ นี่ครับ ก็มาถึงสองตัว คือ 2 กับ 3 เลยครับ งวดต่อไปครับ สามตัวครั้งที่สองคือ 699 6 บวก 9 ได้ 15 ครับ 5 บวก 9 เป็น 14 เอา 4 ครับ 4 เดินแต้ม 5 6 2 3 แล้วออกอะไรครับ ออกที่ 51 ครับ เด่น 4 5 6 ก็เข้าที่ 5 ครับ เข้าที่ 5 <coughs> งวดต่อไปครับ สามตัวครั้งที่สอง คือ 418 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 8 เป็น 13 เอา 3 3 เดินแต้มเป็น 4 เป็น 5 งวดที่ผ่านมา สองตัวล่างมาที่ 50 เด่น 3 4 5 ก็เข้าที่ 5 ครับ นี่ครับ 6 งวดยังบ่พลาด บัดนี้มางวดที่ 7 คืองวดวันที่ 1 เดือน 3 2568 สามตัวครั้งที่สองก็คือ 613 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 เอา 0 012 รอผลครับ รอผล งวดวันที่ 1 เดือน 3 68 012 เอา เมื่อกี้กล้องหล่นครับพี่น้อง กล้องหล่น ขอโทษขออภัยครับ มาเจอกันต่อ มันก็ส้นกันครับ ส้นกันกับสูตรนี้ 012 เฮ็ดคนละวิธี แต่ก็มาส้นกัน ใน 012 ครับ ชนกันที่ 012 สิมาบ่ มาก็ดีใจนำครับ มาพ้อตอนสายบ่ก็ยังบ่ฮู้ ถ้าสายไปก็เสียใจ เสียใจนำครับ แต่มันเดินต่อก็ดีใจ หวังว่าน่าสิเดินต่อครับ เอาใจซอยเดินต่อในงวดต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ